กล้วยอีหยังมาหน่วยใหญ่หน่วยงามแท้บาดนี้ เป็นตาเฮ็ดกล้วยฉาบดีแท้กล้วยแขกดีแท้พี่น้อง ป๊าด เครือเดียวได้จักหวีนี่ เฮ็ดกล้วยฉาบ คือสิงามเนาะหน่วยใหญ่ๆจั่งซี้เว้ย ใช่ล่ะ ถ่ายลายใด
ใจเลี้ยงดีเป็นยังไง
โอ้ย
อันนี้เฮ็ดกล้วยฉาบ
ทอดกล้วยฉาบคือสิใจเหลืองแดง เหลืองอุ้ยหุยงามเนาะ ได้หลายดีหวีหนึ่งหวีหนึ่งนี่ โอ้ เสียดายเฮ็ดกล้วยฉาบขายเด้ เริ่มสุกแล้วพี่น้องหน่วยใหญ่คักอีหลี ป๊าดโธ่ สุดยอดสุดยอดของกล้วยเลย
ไปมา
อืม
เอาต่ำเรีย
เอาพูดสิไปอันนี้ก็มีเอาพวกบักพร้าวพี่น้องเอ้ย สะอ่อนกล้วยสะอ่อนกล้วยกันเฮ็ดกล้วยฉาบนี่ได้เงินหลายได้หวีหนึ่งหวีหนึ่ง
อุ้ยหล่นแหม่เสียดายปลูกบ่ดีหลาย
ทอดแล้วก็สิออกมาสวยดีเนาะใจเหลือง งามกล้วยอีหยังมันหน่วยใหญ่คักแท้ เป็นตาสะอ่อนแต่พี่น้อง